อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยไม้กลายเป็นหินจังหวัดตาก เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีซากดึกดำบรรพ์ไม้กลายเป็นหิน อายุประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ปี ที่สุดผืนป่าอนุรักษ์จะพาทุกคนไปพบกับไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลกกันครับ อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยไม้กลายเป็นหินตั้งอยู่ในท้องที่ตำบลตากออก อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก มีดอยสอยมาลัยเป็นจุดที่สูงที่สุด จึงได้รับฉายาหลังคาเขียวเมืองตาก ตั้งอยู่บนตะกอนลานตะพัก ซึ่งเป็นตะกอนกรวดทรายหยาบ ถือเป็นแหล่งธรณีวิทยาที่สำคัญ โดยมีซากดึกดำบรรพ์ที่สามารถเป็นแหล่งศึกษาวิวัฒนาการของโลก และการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ แสดงให้เห็นว่าในอดีตพื้นที่จังหวัดตากแห่งนี้เนี่ยนะครับ เคยมีสภาพเป็นป่าดึกดำบรรพ์มาก่อนครับ โดยเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ Guinness World Record ได้บันทึกไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลกด้วยความยาว หกสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ เมตร ณ อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยไม้กลายเป็นหินแห่งนี้ สำหรับความเป็นมาของการค้นพบไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลก ขุดพบครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งได้ขุดเปิดหน้าดินจนสุดลำต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ความโตเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ย หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตร ยาว เจ็ดสิบสองจุดสองสอง เมตร แต่หลังขุดพบนะครับ ถูกน้ำท่วมขัง จึงทำให้เกิดการกัดกร่อน ปัจจุบันเหลือเพียง หกสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ เมตร เทียบเท่ากับความสูงของตึก ยี่สิบ ชั้น เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดแปด เมตร มีอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ปีครับจากการตรวจสอบซากดึกดำบรรพ์ไม้กลายเป็นหิน พบเป็นต้นทองบึ้ง ซึ่งไม่พบในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยในปัจจุบันแล้วนะครับ แต่พบมากในพื้นที่ป่าดิบชื้นทางภาคใต้ และบริเวณคาบสมุทรมลายู นอกจากนี้ยังมีไม้กลายเป็นหินที่ขุดพบรวมทั้งหมด เจ็ด ต้น บางต้นยังมีลักษณะที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ซึ่งการค้นพบดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเป็นแหล่งธรณีวิทยาที่สำคัญ และมีซากดึกดำบรรพ์สามารถเป็นแหล่งศึกษาวิวัฒนาการของโลก และการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ช่วงกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ปีที่ผ่านมา อีกทั้งยังแสดงให้เห็นว่าในอดีตพื้นที่จังหวัดตากแห่งนี้นะครับ เคยมีสภาพเป็นป่าดึกดำบรรพ์มาก่อน นับเป็นแหล่งมรดกทางธรรมชาติทางธรณีวิทยาที่สำคัญมาก ซึ่งพร้อมเป็นแหล่งศึกษาด้านวิชาการทางธรณีวิทยา แหล่งเรียนรู้สำหรับเยาวชน แหล่งท่องเที่ยว และนำไปสู่การจัดตั้งอุทยานธรณีไม้กลายเป็นหินตากต่อไปครับ และจากการบันทึกข้อมูลสถิติโลกในครั้งนี้นะครับ ถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทย ที่ได้เป็นเจ้าของสถิติโลกในด้านมรดกทางธรรมชาติที่มีความโดดเด่น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ควรค่าแก่การอนุรักษ์ ศึกษาและเรียนรู้ ถือเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทย ที่มีทรัพยากรธรณีที่อุดมสมบูรณ์ จนเป็นที่ยอมรับในระดับสากล สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านซากดึกดำบรรพ์ธรณีวิทยา และธรรมชาติวิทยา ซึ่งการรับรองสถิติโลกในครั้งนี้นะครับ เป็นก้าวสำคัญแห่งการเปิดมิติใหม่ของการท่องเที่ยวเชิงธรณีวิทยาที่จังหวัดตาก สู่การยกระดับอุทยานธรณีระดับโลก พร้อมส่งเสริมการเรียนรู้แก่เยาวชน และสร้างเสริมเศรษฐกิจชุมชนต่อไปครับ การมาเที่ยวชมผืนป่าอนุรักษ์นอกจากความสวยงามของทรัพยากรธรรมชาติที่คุณจะได้รับ เก็บเกี่ยวเป็นความทรงจำและความสุขแล้วนะครับ ยังมีเรื่องราวของทรัพยากรธรรมชาติให้เราได้ศึกษา อย่างซากดึกดำบรรพ์ไม้กลายเป็นหิน ทำให้เรารู้เรื่องราวทางธรณีวิทยา และคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ให้ยั่งยืนครับ อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยไม้กลายเป็นหิน จังหวัดตากครับ